เหตุการณ์นี้มันเป็นเรื่องราวที่หดหู่ใจกับการที่เราจะนิ่งเฉยไม่ได้
เพราะหนูรู้สึกว่าไม่ได้อยากรับฝ่ายเดียวก็คืออยากบริจาคก็สามารถเป็นสิ่งของก็ได้
อืม
ถึงแม้ว่าคุณจะชอบพระผอก็เอาเงินนี้ไปทำบุญเหมือนกันค่ะ จะเป็นทางนี้ก็ได้
ใช่ไข่ต้มอ่ะไข่ต้มใช้ในสถานการณ์จริงได้บางทีเขามาบริจาคไข่ให้เราก็ดีนะแต่เราต้มอ่าไข่ต้มเนี่ย
ไข่ต้ม ไข่ต้ม ค่ะ
ไข่ต้มเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะไข่ต้มกับข้าวสวย เนี่ยสำคัญเลยไข่ต้มน้องปาล์มบอกว่าให้รับไข่ด้วยเพราะว่าไข่เนี่ยเราต้มได้แล้วเรา
ใช่
สามารถนำไปได้นะแล้วก็ไข่ต้มเนี่ยขนพาก็ง่ายแต่เราต้องแช่เย็นไปก่อนแล้วก็ค่อยไปนั่นเอาไข่ก็ได้นะไข่ก็ได้ แล้วก็เอาอย่างนี้ก็ได้ค่ะสำหรับสมาชิกที่ต้องการที่จะทำบุญจริงๆนะคะ อยากอยากทำบุญจริงๆผอ.ก็ถือว่าทุกคนที่ตั้งใจอ่ะ อย่างนี้เลยว่าวันนี้ผอ.ตัดสินใจว่าเนื้อผงพุทธคุณที่ผอ.ออกใบเซอร์องค์ละยี่อ่ายี่สิบล้านหรือว่าที่เราให้บูชาอยู่องค์ละ ห้าพัน นะคะ
ค่ะ
วันนี้ถ้าใครทำบุญ หนึ่งหมื่น เราก็ให้ไปสิบองค์
อืม
ถูกป่ะ
ค่ะ
สิบองค์ให้ หนึ่งหมื่น แล้วคัดสวยๆไปออกใบเซอร์ได้เลยยี่สิบล้าน ซึ่งพระชุดนี้ถือว่ามันนี่เป็นกรณีที่ทุกคนอยากทำบุญเราก็ให้ตอบแทนไปถ้าคุณจะทำบุญ
ค่ะ
หนึ่งหมื่น เราให้คุณไปเลยสิบองค์ปกติองค์เดียว ห้าพัน
ค่ะ
แต่เราถือว่าคุณได้ใจเราเราได้ใจคุณแค่นั้นและผอ.จะไม่พูดต่อไม่พูดเยอะแล้วคนที่ทำบุญมานะขอบคุณมากและสาธุบุญบางท่านแอบโอนเงินมาแล้ว
จริงเหรอคะ
ใช่คนละพันสองพันแอบโอนเงินมาแล้ว
แอบโอนโดยที่ไม่บอก
เนี่ยคนที่แอบโอนเงินผอ.ก็ต้องแอบส่งพระให้เช่นกันทีมงานก็ต้องติดต่อให้เนื้อผงพุทธคุณเลย หนึ่งพัน ให้เขาไปเลย
ค่ะ
เพราะถือว่าเขามีน้ำใจทุกคนที่แอบโอนเงินมาเพราะมีบัญชีผอ.ฟ้า ขอบคุณไม่มีเวลาจะตอบแต่เห็นว่ามีการแอบโอนเงินร้อยร้อยตำรวจเอกรัตณัฐพลเหรอรัฐพลท่านก็บอกผมอยู่ไกลครับรบกวนขอบัญชีให้ผมเถอะเนี่ยค่ะ
<laughs>
นะ
อ๋อที่หนูตอบวันนี้หรือเปล่าคะ
ใช่แล้วตอบไปว่าเราไม่รับเงินเนี่ยให้ไปเตยตอบบอกไม่รับเงินลูกแค่ท่านบูชาพระถือว่าได้บุญได้พระแล้วนะแล้วท่านก็ยังส่งมาอีกรบกวนเถอะผมอยู่ไกล
ได้บุญ
นะซึ่งสำคัญที่สุดผอ.เลยเข้าใจตอนนี้ก็คือผอ.บอกให้ฟังว่าถ้าใครจะทำบุญจริงๆเราถือว่าเราเอาใจแลกใจกันเนื้อผงพุทธคุณน่ะไม่ได้โชว์ข้างล่างหรอกนะเนี่ยเอาเอาง่ายๆว่าถ้าคุณเห็นองค์เนี้ยนี่คือผงพุทธคุณ อย่างเงี้ยค่ะผงพุทธคุณ ถ้าคนที่ทำบุญมาถือว่าเราให้ไปเลย
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทให้ไปเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วก็ส่วนที่ ท่านที่ที่ทำบุญมา หนึ่งหมื่น เราก็ส่งไปให้และมีของขวัญอย่างอื่นให้ด้วยสำหรับผู้ที่ร่วมบุญ
ค่ะ
นะก็สำคัญที่สุดเรื่องราวเหล่านี้สำหรับทุกมีเหมือนมีเงินโอนมาหนึ่งหมื่นแล้วนะ
จริงเหรอ
จริงเนี่ยค่ะ
ไวมาก
เด้งมาแล้วหนึ่งหมื่นนะคะอันนี้คือเรื่องราวที่ผอ.ถึงได้บอกว่าเราไม่รับบริจาคแต่ถ้าคุณโอนมาหนึ่งหมื่นเราก็ต้องส่งผงพุทธคุณให้คุณเลย คุณเนี่ยอย่างหน้าจอนี่ถือว่า
ห้ามห้ามแอบโอนมาแล้วไม่บอกแล้วไม่รับพระนะคะ
ไม่บอกไม่ได้นะ ไม่รับพระไม่ได้นะคะ
ใช่ถ้าใครแอบโอนมาต้องแจ้งด้วยนะคะ
เออก็คือ
เราจะได้บุญไปด้วยกันค่ะ
ก็คือสรุปว่าสำหรับสมาชิกทุกคนที่มีความศรัทธาผอ.ฟ้าและผอ.เป็นคนคิดไวทำไวนะคิดไวทำไวแม้ทั้งบางทีคิดไม่ทันแต่เชื่อไหมความน่ารักของคนที่อยู่ใกล้ตัวเราพี่อุดมโทรมาทันทีเลยน้องกลัวว่ารถวิ่งร้อยยี่พี่ฟังอยู่เดี๋ยวอ่าถูกอะไรนะเสื้ออ่าไม่ได้รัดได้ดีเดี๋ยวจะปลิวส่วนป้าเหมียวรถกำลังจะออกป้าเหมียวโทรมาผอ.ไม่ได้รับป้าเหมียว
เสื้อจะปลิว
โทรแล้วก็พิมพ์ว่าผอ.ฝาก พระเขาด้วยค่ะฝากพระเขาไปด้วยบ้างนะคือความเป็นห่วงเกือบลืมอันนี้คือความน่ารักนะความน่ารักก็ป้าเหมียวก็ส่งไลน์มาผอ.ถึงได้นึกขึ้นได้อ้าวเราอยู่กับพระเราอยู่กับพุทธคุณแต่เราลืม
เกือบลืมเกือบลืม
เราลืมเราลืมที่จะหยิบให้ก็ขอบคุณป้าเหมียวขอบคุณทุกคนขอบคุณสมาชิกที่แอบโอนเงินมาเพราะมีบัญชีผอ.ฟ้าแต่สำหรับคนที่จะทำบุญเราขึ้นบัญชีมูลนิธิไม่ใช่มูลนิธิที่ บริษัทฟ้าให้อินเตอร์อันนั้นนะคะแล้วคุณก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาว่า
ฟ้าให้
คุณทำบุญเท่าไหร่เราก็ ถ้าคุณต้องการที่จะรับพระผงพุทธคุณที่จากที่องค์ละห้าพันนะคะเราก็ยกให้ไปสักสิบองค์นะแล้วขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วย
ค่ะ
ที่ได้ช่วยกันร่วมแรงร่วมใจแต่สิ่งสำคัญที่สุดผอ.ขอประกาศว่าหน้า Facebook จะไม่มีการโพสต์เรื่องพระจะมีแต่ข่าวของพี่น้องทางภาคใต้เท่านั้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สำคัญนะคะที่ผอ.บอกว่าผอ.เนี่ยมีสิ่งของที่จะแลกเปลี่ยนกับคนที่ทำบุญเนี่ยเราไม่รับอยู่แล้วนะเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนมาคิดว่าแต่ที่ผอ.จะให้เนี่ยผอ.ให้สิ่งที่ผอ.หวงแล้วก็เป็นสิ่งที่ล้ำค่านะ
ค่ะ
เราไม่ใช่ว่าคุณทำบุญแล้วเราจะ เลือกสิ่งที่ไม่มีคุณค่าให้กับคุณเราคิดว่าถ้าคุณจะทำจริงๆเราไม่รับเงินคุณฟรีคุณจะโอนปัจจัยมาเราก็มอบพระให้กับคุณ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
มอบมอบพระให้กับคุณซึ่งคุณสามารถที่จะร่วมกับเราได้
ค่ะยังไงก็
นะแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะคะสำหรับใครที่โอนเข้ามาเพื่อร่วมบุญในวันนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็สำคัญคือเราก็มอบเป็นพระที่เป็นเนี่ยค่ะมีทั้งไกเซอร์มีทั้งพระพิมพ์ใหญ่ที่เป็นเนื้อผงพุทธคุณที่เป็นเนื้อสากลนิยมที่เวลาไปออกใบเซอร์พี่เตเน่กับน้องใบเตยคอยดูแลอยู่เพราะว่าถ้าผอ.เตรียมการเดินทางไปทางภาคใต้เนี่ยคือคนที่จะดูแลเพจเรื่องพระเครื่องคือน้องใบเตยส่วนคนที่ดูแลเพจข่าวของฟ้าให้ทีวีคือผอ.แล้วก็ทีมงาน
ค่ะ
นะแล้วก็เราจะเดินทางไปวันสองวันนี้ก็เลยต้องเตรียมการในการที่จะรับสิ่งของบริจาคจากพี่น้องประชาชนเราจะไปเป็นรถสิบล้อ
ค่ะ
รถหกล้อนะคะเราจะเหมารถสิบล้อลงพื้นที่เพราะว่ารถสิบล้อสูงสามารถที่จะใช้การในพื้นที่ได้นะคะคือเราสามารถในการดำเนินการให้รถสิบล้อสมัยก่อนที่ผอ.ลงพื้นที่ไปกับทหารก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาสิบล้อลงนะตอนที่ท่าข้ามอ่ะท่าข้ามพุนพินน้ำท่วมหนักใน
ค่ะ
ถามปีเตอร์ให้หน่อยว่าต้องใช้รถลากกี่คัน
สมัยนั้น เออ
สะสามไหม
รถลากอะไรลูก
รถลากเรือกับเจ็ตสกีค่ะ
อืมใช่
เดี๋ยวเราต้องติดต่อรถ
เราต้องติดต่อรถลาก
เผื่อจะมีจิตอาสาลากไปให้
ใช่ใช่เราต้องมีจิตอาสาค่ะอ่ากดไลค์กดแชร์นะกดแชร์แล้วกดไลค์ด้วยค่ะแล้วก็กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดไลค์ด้วยค่ะขอบพระคุณทุกคนก็คือตามที่บอกว่าผงพุทธคุณนะที่จะแลกเปลี่ยนถ้าหนึ่งหมื่นเราก็ให้ไปเลยสิบองค์
ค่ะ
อ่าตามกำลังที่เราสามารถที่จะช่วยแล้วก็ถ้ามีความศรัทธาก็ไปทางด้านนั้นแต่เราไม่รับเงินที่คุณส่งมาให้เฉยๆเราไม่เอาเนาะ
ค่ะ
แล้วก็สำคัญเราถือว่าเรามีทรัพย์สินเรามีสิ่งของที่ล้ำค่าและพุทธคุณที่กินไม่มีวันหมดแลกเปลี่ยนเป็นสิ่งที่เป็นสะพานบุญก็จะได้บุญกับผู้ที่สร้างพระคือบุญทั้งหมดเนี่ยเมื่อเราสานต่อบุญต่อบุญเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นมงคลกับทุกคนแล้วก็ส่งให้แด่ผู้ที่ได้มีส่วนของการที่ได้สร้างพระไว้ให้กับเราคือเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมทรังสีด้วยนะน้องใบเตยก็
ค่ะ
สำคัญตอนนี้เราก็จะจบรายการสำหรับทุกคนที่ฟังอยู่ก็สามารถติดต่อทีมงานมาได้หรือส่งไลน์มาได้นะเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ไว้ให้แป๊บหนึ่ง
ได้ค่ะ ได้ค่ะส่วน
เรา ค่ะ
ใครที่อยากจะบริจาคพวกของก็สามารถส่งเข้ามาได้ค่ะ
เออ ส่งมาที่ไหนจ๊ะ
ส่งมาที่สถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวีค่ะสามารถพิมพ์ Google Map ได้เลยนะคะอยู่ลำลูกกาค่ะ
แล้วเราต้องการรถอะไรนะเมื่อกี้บอก
หมู่ ตอนนี้นะคะถ้าใครมีรถลากนะคะสำหรับเรือสปีดโบ๊ทนะคะก็คือสองลำแล้วก็เจ็ตสกีหนึ่งค่ะก็รวมเป็นสามคันนะคะจากลพบุรีลงใต้ค่ะถ้าใครเอ่อพอมี contact หรือว่าอยากจะเป็นจิตอาสาในการนำลงไปนะคะก็ถือว่าได้บุญไปด้วยเลยก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะคะยังไงก็ติดต่อเข้ามาที่เพจ
ค่ะ ค่ะ
Facebook ฟ้าให้ทีวีได้เลยค่ะหรือว่าถ้าด่วนนะคะก็สามารถโทรตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ
ค่ะ อุปกรณ์ต่างๆหรือสิ่งที่ขาดเหลือตรงจุดไหนผอ.ก็จะไปเติมเต็ม
ค่ะ ค่ะ
นะผอ.ฟ้าก็จะไปเติมเต็มแต่ตอนนี้เบื้องต้นเราก็ได้เตรียมการไว้พอสมควรแล้วไม่ว่าจะ
ค่ะ
เป็นหน่วยกู้ภัยหรือจะเป็นทีมงานของฟ้าให้ทีวีโดยตรงก็คือน้องฝ้ายน้องปาล์มก็ลงไปแล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะ
อยู่ที่นู่นแล้ว standby รอคนไปถึงนะแล้วก็สำคัญที่สุดคือตอนนี้พระอาจารย์พระอาจารย์บอกว่าจะมอบรถ เรือให้ เรือสปีดโบ๊ทให้สองลำเจ็ตสกีหนึ่งลำ
ค่ะ
จากลพบุรีให้ขนลงไปเราก็ต้องหารถลากนะก็ประกาศขอจิตอาสากับรถลากอีกนะเดี๋ยวได้ไปพร้อมกับผอ.
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ขอจิตอาสานะในการที่มีรถลากนะคะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็สำคัญน้องใบเตยเนี่ยวันนี้นะคะผอ.ได้ประกาศเลยว่าเราเตรียมพร้อมในการที่จะรับมือไม่ใช่ว่าน้ำลดแล้วการรับบริจาค สิ่งของไม่ต้องการยังต้องการนะคะต้องการเรื่อยๆแต่ตอนนี้วิกฤตเนี่ยยิ่งต้องการหนักพอหลังจากที่น้ำลดแล้วสิ่งของเหล่านั้นก็ต้องการนะคะเพราะอะไรล่ะเพราะต้องกินต้องใช้ต้องฟื้นฟูต้องเยียวยา
ค่ะ ค่ะ
การที่เราจะรอรัฐบาลช่วยอย่างเดียวอ่ะไม่ได้หรอกเราประชาชนถ้าเราช่วยเหลือแบ่งปันทานน้ำใจให้กับคนไทยด้วยกันก็ควรที่จะทำผอ.และทีมงานฟ้าให้ทีวีเราทุกคนขอเป็นสะพานบุญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในการลงพื้นที่แล้วก็ช่วยเหลือ